เหมือนอะไรเนี่ยเหมือนอะไรเอ่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ดูแค่
เหมือนม้าลายไหม
โอ้ใช่ มันมาลายปะ รู้จักปะ
นิ้ว
ว่าไง
เป็นลายนิ้วมือลูกคนเรามีลายนิ้วมือไม่เหมือนกัน ของเฌอแตมก็เป็นแบบนี้ แล้วพี่เขาก็จะเอาลายนิ้วมือเฌอแตมเนี่ยไปวิเคราะห์ลูก ว่าเฌอแตมมีพรสวรรค์อะไรบ้าง โอ
อ้ยากรู้เปล่า
เยี่ยมไหมลูก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่กับเฌอแตมนะอยู่ที่ myDNA ค่ะ แม่จะพาเฌอแตมมาวิเคราะห์ลายนิ้วมือนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราอ่ะแม่เนี่ยได้รู้จักกับเฌอแตมมากขึ้นนะ บางคนอาจจะสงสัยว่าอะไรพาเฌอแตมมาดูหมอหรือเปล่าอะไรเงี้ยดูอนาคต ไม่ใช่นะคะ ลายนิ้วมือของคนเรานะคะ เท่าที่แม่พอจะทราบข้อมูลนะ มันจะเกิดมาตั้งแต่ตอนอยู่ในท้องพร้อมๆกับสมอง ทีนี้มันก็เลยจะเป็นการเชื่อมโยงกันนะคะ การวิเคราะห์ครั้งนี้นะคะ จะทำให้ได้รู้ศักยภาพของเฌอแตมที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะคะ คือติดตัวมาเนี่ยรู้ว่าเขาเหมาะไปทางไหน ควรจะส่งเสริมให้เป็นยังไงนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งทำให้รู้พื้นนิสัยด้วยค่ะ ว่าแบบที่ติดตัวมาเป็นยังไง แม่ต้องเลี้ยงดูยังไง รับมือกันยังไงนะคะ กับลิงแตมนะ
ลูก
หลังจากสแกนนิ้วมือของเฌอแตมเสร็จ ก็รออีกแค่ประมาณ 20 นาทีค่ะ
ไปเล่นกัน บากพาไปตรงนี้ที่จะขึ้นเหนือ
เฌอแตมอยากเป็นคุณหมอเหรอ
มาแล้วค่ะ พี่ปลานักจิตวิทยาที่จะมาคุยกันเรื่องผลการสแกนนิ้วมือของเฌอแตมค่ะ
นะคะ อันนี้ผลจากตัวที่เมื่อกี้สแกนลายนิ้วน้องไปนะคะ 10
ค่ะ
ครับ
นิ้ว โอเค ก็เดี๋ยวเราจะใช้เวลาคุยกันเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะในการอธิบายผลนะคะ
ค่ะ ผลวิเคราะห์ละเอียดมากค่ะ 1 ชั่วโมงเหมือนจะนาน แต่มีประโยชน์มากๆ ไปฟังกันเลยค่ะ
โอเค ในเล่มรายงานนี้เราก็จะบอกได้ทั้งหมด 3 เรื่องหลักๆด้วยกันนะคะ 1 คือเรื่องของตัวลักษณะนิสัยของน้องนะคะอันที่
ค่ะ ค่ะ
2 คือเรื่องของช่องทางการรับข้อมูลช่องทางการเรียนรู้ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือความถนัดนะคะซึ่งความถนัดอันเนี้ยนะคะจะเป็นเรื่องที่เปรียบเทียบภายในตัวของน้องเอง
ค่ะ
ความถนัดจะแบ่งออกเป็น
ค่ะ
10 ด้านนะคะ และเราก็จะมาเปรียบเทียบว่าศักยภาพเรื่องนี้ของน้องเรียนรู้ได้ไวนะคะ หรือว่าศักยภาพด้านนี้เขาอาจจะช้านิดหนึ่ง
มันพลาดใช่ไหมลูก
โอเค
ตกใจ
กวางสเวนวันนี้สเวนดื้อเหรอ แม่กับคุณพ่อนั่งฟังกันไป เฌอแตมก็ซนกันไปค่ะ
ทีนี้ส่วนแรกที่เราจะดูกันเนี่ยก็คือเรื่องของตัวลักษณะนิสัยนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยลักษณะนิสัยเราจะดูจากลายนิ้ว
ค่ะ
ซึ่งปรากฏอยู่บนนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้
ค่ะ
บังเอิญว่าของน้องเนี่ยเขาเป็นลายเดียวกัน คือลาย U เป็นกลุ่มของตระกูลลายมัดหวายนะคะโดยพื้นฐานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นกลุ่มลาย U เขาจะมี ได้รับอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อม ค่อนข้างเยอะนะคะจะแล้วก็กลุ่มลายยีนเนี่ยด้วยความที่เขาใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นนะคะมันก็จะมีในลักษณะที่แบบ ทำไมอยากให้คนอื่นอะสนใจความรู้สึกของตัวเองด้วย
ขี้น้อยใจปะคะ
ใช่ก็จะมีในลักษณะแบบนี้ไปที่เรื่องของตัวศักยภาพนะคะเราจะดูจากค่าตรงนี้
ค่ะ ค่ะ โอ้
อาจจะเป็นด้านที่เขาไม่ถนัด
ค่ะ
นะคะยากนิดหนึ่งสำหรับเขาด้านนี้คือเรื่องของ ความมุ่งมั่น
ค่ะ
กับสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้อยากจะทำอยากจะเป็น
เสร็จแล้วทีนี้
นะคะเป็นเรื่องของเป้าหมายนะคะในอนาคตนะคะ
ค่ะ อืม
ถามว่าด้านเนี้ยนะคะน้องมีไหมนะคะสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้อยากจะทำอยากจะมีแต่ว่าถ้ามันเจออะไรที่มันยากสักนิดนึงไม่เอาก็ได
ค่ะ ก็ล้มเลิกเลย
้ ไม่เอาก็ได้ไม่เป็นไรคือเขาไปได้นะคะเขาทำได้แต่ว่าอาจจะต้องการกำลังใจ
ค่ะ อย่างแรง <laughs>
นิดนึงนะคะบอกว่าอาจจะต้องแบบดึงกันไปผลักกันไปนิดนึงเดี๋ยวหนูใกล้จะทำได้แล้วนะคะ
ค่ะ เออ
คนที่ศักยภาพด้านนี้ไม่ค่อยเยอะอะค่ะคุณแม่
ค่ะ
การตั้งเป้าหมายให้กับเขาเนี่ยมันควรจะเป็นเป้าที่เขาสามารถเอื้อมถึงได้
อืมค่ะ
เพราะว่า ปกติ
พี่ปลานะคะให้คำแนะนำในการเลี้ยงดูเฌอแตมที่เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าด้านเนี้ยคนที่เขาค่าเยอะอะค่ะคุณพ่อเวลาที่เขาจะทำอะไรเนี่ยเขามีความมุ่งมั่นด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
นะคะด้วยธรรมชาตินะคะอาจจะมีคนแบบเวลาอยากได้ทำแบบนี้สิทำแบบนั้นสิผลักดันกันไปแต่ของเขาเนี่ยคือถ้าไม่ได้รับการฝึกฝนตั้งแต่เด็กก็อาจจะชิลไม่เป็นไรได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม อืม อืม
นะคะ
อ๋อนั่นก็เหมือนกับว่าเรามารู้ตรงจุดนี้ก่อนเราจะได้รู้จักแบบว่าเอาไป
ใช่ ใช่ จะได้ไปปรับให้ถูก
พัฒนาเอาไปแก้ไขรีบปรับให้ถูก
ใช่
มันก็ คำแนะนำนะคะมีประโยชน์มากๆเลยค่ะทีนี้เรามาดูด้านความเก่งกาจของเฌอแตมกันบ้าง
เป็นศักยภาพที่มันแฝงอยู่ในตัวน้องนะคะ
นี่เราจะเจอศักยภาพแฝงแล้วลูก
ด้านนี้ด้านนี้ ด้านนี้นะคะเป็นเรื่องของจินตนาการความ
ค่ะ
โอ้
คิดสร้างสรรค์การสร้างภาพในหัว
พ่อกะแล้ว
โอ้ย
นะคะ
พ่อกะแล้วว่าเฌอแตมต้องมีด้านเนี้ย
โอเค
จริงแล้วพี่ก็ว่าแล้ว
นะคะ นะคะ
อันเนี้ยเฌอแตมเขาใช้อยู่นะเรื่องจินตนาการเขา
ทำไมเอา
หลังๆเขาช่วยแต่งละครบลายกับละครบาร์บี้ให้นะคะ
โอเค
ในช่องอะไรอย่างนี้
มี ด้านนี้ยิ่งถ้าสมมุติว่าแบบเขาชอบด้วยอย่างเงี้ยค่ะแบบคุณแม่เสริมด้านนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ด้านนี้เนี่ยเป็นด้านที่น่าส่งเสริมอยู่เหมือนกัน
อ่า <laughs>
นะคะศักยภาพด้านนี้เนี่ยคือเรื่องของการฟังในลักษณะของการจำได้
เออ
ว่าเราเคยได้ยินเสียงอะไรเขาจะมีเหมือนถ้าไปเรียนเรื่องของภาษาในแง่ของสำเนียงอย่างเงี้ยจะค่อนข้างง่าย
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นเด็กที่แยกอารมณ์คนจากตัวน้ำเสียงได้ค่อนข้างไว
เฮ้ย เฮ้ยจริงนะ
นะคะแบบเสียงแบบเปลี่ยนนิดนึงเนี่ย
ใช่ใช่
จับได้
วันนี้เลยก่อนออกจากบ้านพี่มีนิดนึงเขาถาม
นะคะ
แม่โกรธเหรออะไรเงี้ยแม่ไม่ได้โกรธ แม่โมโหแล้วแม่เป็นอะไร
<laughs> อ่า
คือต้องมาถามว่าแม่ทำไมอารมณ์เปลี่ยนคือเหมือนเสียงเปลี่ยนนะเขา
อ่า อ่าใช่ใช่
จะรู้
ในเรื่องของการสร้างความชอบให้กับเด็กอะค่ะบางทีเราต้องสร้างที่ทัศนคติก่อนนะคะแบบเฮ้ยเนี่ยสมมติอะอยากให้เป็นหมอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมมตินะคะเราก็อาจจะแบบไปโรงพยาบาลเฮ้ยคุณหมอคนนี้ใจดีนะคุณหมอเป็นแบบนี้คุณหมอแบบว่า
อืม
ช่วยเด็กๆนะ อย่างเงี้ยค่ะคือเราต้องพยายามสร้าง
อืมค่ะ
ไม่มีชิคเก้น
ทัศนคติ ที่ดี ในอาชีพนั้นๆหรือสิ่งที่อยากให้เขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะการเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆการเตรียมพร้อมก่อนคนอื่นมันจะได้เปรียบตรงนี้นะคะค่ะ
ค่ะ พี่เห็น
เชเวนตี้
บริการอะไรประมาณเนี้ยเหมือนก็มีหลายอันเนาะ
ค่ะอือหือค่ะ
ของทาง myDNA อย่างเงี้ยค่ะมันแตก
ทีเท
อือหือ
ต่าง
เท
อะไรยังไงจากของอันอื่นนะคะ
ตั้ง
มีเรื่องของตัวสิทธิบัตรนะคะในตัวการรับรองในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการประมวลผลอันนี้นะคะก็จะได้รับสิทธิบัตรจากอเมริกา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้น
อันนี้คือเป็นเจ้าเดียวที่ได้ตัวนี้อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะเป็นเจ้าเดียวที่ได้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้เริ่มทำได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะคะ
ของเราเนี่ยถ้าแนะนำอะค่ะก็จะเป็น
ค่ะ
พ่อแม่ข้าง
ประมาณขวบครึ่ง
ก็
ใน
นะคะ
คือตั้งแต่ขวบครึ่งเลย
พี่สี
ใช่ค่ะคือ
อ๋อ ขวบครึ่งถึงอายุเท่าไหร่อะคะ
ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะ
อ๋อคืออย่างพี่ยังดูได้อยู่
ได้ยังดูได้ยังดูได้อยู่ค่ะ
นี่วันนี้แม่พาเฌอแตมมาทำนะคะดีใจมากรู้สึกว่าคิดถูกที่มานะมีประโยชน์มากๆเพราะว่าแม่ได้รู้ว่า อะไรที่เฌอแตมมีศักยภาพอยู่แล้วนะพร้อมที่เราจะพัฒนาได้มากขึ้นเราก็ได้รู้จุดอ่อนของเฌอแตมที่เราจะต้องที่แม่เนี่ยแหละจะต้องกลับไปโฟกัสไปดูเป็นอย่างดีในตรงนั้นนะคะเพื่อจะเสริมให้เฌอแตมดีขึ้นนะคะถ้ามีโอกาสนะคะแนะนำคุณพ่อคุณแม่พาน้องๆมาดูได้เลยนะคะเพราะว่าดูได้ตั้งแต่เด็กๆนะตั้งแต่ขวบครึ่งนะอันนี้แม่ฟังมามีประโยชน์จริงๆนะคะคือเราเตรียมความพร้อมให้ลูกยิ่งรู้เร็วก็ยิ่งดีนะแล้วก็มีข่าวดีค่ะคือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะเขาจะให้สแกนนิ้วมือของคุณพ่อคุณแม่ฟรีนะ4 นิ้วนะวันนี้แม่ปูเป้กับพ่อโยเยนะคะจะได้สแกนด้วยทีนี้เราจะได้รู้กันแล้วว่าใครเป็นยังไงนะเดี๋ยวแม่ก็จะไปสแกนนิ้วมือก่อนนะคะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยแล้วก็น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ
ด้วยสิแม่
ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้แม่คุณพ่อแล้วก็เฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ